คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่ทำขึ้นได้มาจากการคำนวณและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับช่องถาวร ออนทัวร์นะครับวันนี้ เปิดเทอมใหม่นะครับ ก็ต้องเข้าเรียนกันต่อนะครับผมก็นี่ครับผม มาเรียนกันต่อทดสอบไปด้วยกันครับว่า สูตรของเราครับ เขาเรียกว่าเจ็ดสูตรพระเอกนะครับผม สูตรพระเอกนี้ไม่หลุดสักสูตรนะครับผมสูตรบนล่างครับ มาเริ่ม ศึกษาไปพร้อมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับว่าสูตรหวยงวดนี้จะเข้าไหมครับหลังจากที่เข้า เก้าหนึ่ง มาเต็มๆนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรที่ต้องกลับนะครับสูตรที่ต้องกลับผมเรียงไว้เรียงไว้เดินหน้าเฉยครับแต่ต้องกลับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงๆครับผมเก้าหนึ่งนะครับ แล้วงวดนี้ครับข้างล่างเฉียดไป นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆครับเราแค่เลือกผิดตัวครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ จะล้างตาข้างล่างครับ ข้างบนก็จะเอาเหมือนกันครับก็ไม่รู้จะเข้าไหมครับเปิดเทอมนี่เทอมยาวนะครับผม ก็เข้ามาปวดหัวกับในสูตรตรงหวยต่อเลยครับผม ปวดหัวคนเดียวนานเลยครับก็มาศึกษาร่วมกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาวิเคราะห์ด้วยกัน นะครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับผมสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามนะครับผม สูตรที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับการเพิ่มหนึ่งหนึ่งสามนะครับ หลังจากที่ เรา บวกหกคงที่เสร็จแล้วนะครับก็จะเพิ่มหนึ่งหนึ่งสามนะครับตัวแรกก็จะวางปกติจะใช้ตัวแรกจะใช้ตัวทั้งหมดสี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแรกจะวางธรรมดาและ ตัวที่สองก็จะเพิ่มครับนี่ครับ เพิ่มตามนี้เลยครับ หนึ่งหนึ่งสามนะครับ นี่คือ เลขวิ่งที่เดินยาวไม่หลุดนะครับไม่มีหลุด ยาวแล้วนะครับยาวแล้วอันนี้ทำมาเป็นคร่าวๆนะครับ ทุกสูตรนะครับในนี้เป็นสูตรที่ยาวมากเลยนะครับ ไม่ใช่สูตรระยะสั้นนะครับ ใช้ได้นานนะครับ เอาครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้นะครับผม ดูการทำเลยนะครับ อันนี้คือ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขหน้า เลขท้ายสองตัวนะครับ แล้วก็ เลขหน้าครั้งที่สองคือหลักหน่วยนะครับ ชัดไหมเนาะครับ เอานะครับ ห้าบวกห้านะครับอันนี้บวกกันสองครั้งครับสองขีดก็คือสองครั้งนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ สิบบวกแปดก็สิบแปดนะครับ สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกหกนะครับ เป็น สามสามครับ เราก็จะเขียนไว้ครับสามสามนะครับผม สามสามเราก็จะใช้แต่เลขสามนะครับข้างหลังครับผม แค่แต่ตัวหลักหน่วยครับตัวเดียวไปวางไว้ครับ ครับ สามวางไว้ครับเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ใช้หมดสี่ตัวครับตัวต่อมาก็จะเพิ่มครับ หนึ่งหนึ่งสามนะครับเพิ่มหนึ่งครับตัวแรก ตัวแรกเพิ่มหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ ครับ สี่นะครับ ตัวต่อมาก็เพิ่มหนึ่งครับเป็นห้านะครับ ตัวต่อมาครับเพิ่มสามครับ คือสูตรหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ห้าแปดนะครับ อ่าครับผม ซึ่งเราก็จะได้มาแล้วครับผม สามสี่ห้าแปดนะครับ สามสี่ห้าแปดเดี๋ยวเราจะเขียนไว้นะครับผม กระดาษแผ่นหนึ่งก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สูตรแรกนะครับผมสูตรแรกได้ สามสี่ห้าแปดนะครับ สาม สี่ ห้า แปด ต่อมาเลยครับผมสูตรที่สองครับผม สูตรที่สอง ก็จะมาชมสูตรที่สองกันต่อนะครับผม สูตรที่สองคือสูตรเพิ่มสามหนึ่งสองครับเพิ่มสามหนึ่งสองนะครับ ผมจะทำอย่างนี้เพื่อให้ท่านผู้ชม ไม่งงครับ ไม่งงในการเพิ่มครับ นะครับสูตรที่สองครับสูตรบนล่างสามหนึ่งสองครับ เราก็จะเขียนนี้นะครับผมเขียนไปเรื่อยครับ สามสี่ห้าแปดครับงวดที่แล้ว คราวนี้เราก็จะเขียน เอาครับ สิบหกเมษายนนะครับ นะครับ ใช้รางวัลที่หนึ่งครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ บวกกับ เลขท้ายสองตัวคือหลักหน่วยครับคือเลขแปดนะครับ ออกห้าแปดใช่ไหมครับใช้เลขแปดนะครับแล้วก็บวกสามคงที่นะครับ เอาครับ ใช้หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ หนึ่งแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสามนะครับ เท่ากับสิบสอง เมื่อกี้แฟนเข้ามาทักครับก็เลยไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว เขียนใหม่ครับได้สองครับ ใช้เลข อ๋อเขียนฝั่งนี้ครับ มีคนมาถามก็เลยงงครับ ได้สองนะครับ ก็เพิ่มนะครับสามหนึ่งสองครับ ครับสามหนึ่งสองครับตัวแรกก็เพิ่มสามครับ ตัวแรกก็เป็นห้านะครับ ก็ใช้ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับสอง ตัวต่อมาเพิ่มสามครับ ตัวต่อมาก็เพิ่มหนึ่งครับ เป็นหกนะครับห้าก็เป็นหก แล้วก็เพิ่มสองครับได้เป็นแปดนะครับ นี่ครับ สองห้าหกแปดนะครับ จะเขียนไว้นี่นะครับผม อ่าได้มาแล้วครับ เลขห้าสองตัวเลขแปดสองตัวแล้ว ต่อไปเลยนะครับสูตรที่สามนะครับผมสูตรที่สาม สูตรที่สาม หนึ่งหกหนึ่งครับการเพิ่มหนึ่งหกหนึ่งครับ สูตรที่สามง่ายๆเลยครับ ใช้รางวัลที่หนึ่งครับคือหลักสิบครับคูณสองครับ หนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะครับ ก็เพิ่มหนึ่งหกหนึ่งครับตัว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 นี้ก็เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นสามนะครับ ได้เท่ากับเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับเพิ่มหกอันนี้เพิ่มหนึ่ง ก็เป็นศูนย์ครับ ได้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวคูณเหมือนกันครับคูณสองครับ หลักสิบคูณสองก็ได้มาเหมือนกันครับได้สองสามเก้าศูนย์ครับ อ่าครับ มามาเลยครับสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่งวดที่แล้วเข้านะครับเข้าห้าแปดนะครับเต็มเต็มเลยครับเข้าห้าแปด นี่ครับห้าแปดนะครับ สูตรที่สี่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับเข้าดีมากเลยนะครับดูการจับคู่ครับเข้าดีมากเลยนะครับ จับคู่ได้เข้าดีมากเลยครับ แต่สูตรนี้ยังไม่มีชื่อนะครับแต่ก็เข้าดีมากเลย ยังไม่ตั้งชื่อให้ครับเดี๋ยวหลุด ตั้งชื่อให้แล้วเพี้ยนทุกอันเลยนะครับ ก็เข้ามาทีละตัวสองตัวครับเยอะๆแยะๆนะครับแต่ก็เข้านะครับไม่หลุด แต่ก่อนไม่ตั้งชื่อให้เลยนะครับเข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ พอตั้งชื่อให้เสร็จเข้าเยอะๆแยะๆเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งให้นะครับ เอาครับบวกกันง่ายครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับนี่ครับใช้รางวัลที่หนึ่งครับหลักร้อยครับบวกสิบบวกหน่วยครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกเก้าอีกทีเป็น สิบเก้าครับ วางเลขเก้าเอาไว้ครับ ไปดู ตัวเพิ่มครับสามสามสองครับเพิ่มสามสามสองในสูตรที่สี่ สามสามสอง เก้าก็เป็นเพิ่มสามครับก็เป็นสิบสองครับ ตัวต่อมาก็เพิ่มสามครับ สองก็สามสี่ห้าครับเป็นห้าครับ ตัวต่อมาเพิ่มสองครับตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดนะครับ เขียนไว้อีกทีนะครับผม เก้าสองห้าเจ็ดนะครับ เก้า สอง ห้า เจ็ดนะครับ นะครับสูตรพระเอกของเราครับ นะครับ ต่อมาก็สูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้า นี่ครับ สูตรที่ห้าก็ใช้ครับ หลักพันครับบวกกันสองครั้งครับบวกด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวครับคือหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับ บวกด้วยครับ เลขนี่ครับเลขหน้าครับเลขหน้าครั้งที่สองคือหลักหน่วยนะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่นะครับ ก็จะบวกได้ดังนี้ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสิบบวกแปดเป็น สิบแปดนะครับ สิบ แปดบวกเก้าเป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกหกก็เป็น สามสิบสามครับ นะครับสามสามนะครับ ก็เขียนเลขสามสิบสามไว้นะครับ ใช้แต่หลักหน่วยครับเลขสามนะครับ สามครับก็เพิ่มนะครับ สองสองสามครับสองสองสาม ตัวแรกก็ สองครับ สามก็เป็นห้านะครับ ตัวต่อมาก็เพิ่มสองครับเป็นเจ็ดนะครับ ตัวสุดท้ายก็เพิ่มสามครับ เป็นศูนย์นะครับ เป็นสิบนะครับเป็นศูนย์ได้แต่ศูนย์ครับ อ่ะครับจะเขียนไว้ครับ สูตรที่ห้าได้สามห้าเจ็ดศูนย์ครับ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ต่อมาเลยครับต่อมาคือสูตรที่หกนะครับ สูตรที่หก อันนี้คือสูตรเก็บตังค์ครับสูตรเก็บตังค์ สูตรเก็บตังค์วันนี้ต้องแก้มือนะครับเนี่ย งวดที่แล้ว เข้าสูตร เจ้ามือร้องไห้ครับ สูตรเจ้ามือร้องไห้ก็เข้านะครับแล้วก็สูตรที่สี่ก็เข้านะครับ วันนี้ใช้สูตรเก็บตังค์ขอให้เข้านะครับ ครับสูตรที่หกเพิ่มสามหนึ่งสามนะครับสามหนึ่งสาม สามสี่สามนะครับ เพิ่มสามสี่สาม อ่ะครับ ง่ายๆเลยครับ ใช้หลักสิบนะครับ คูณสองครับก็คือหนึ่งครับ เก้าหนึ่งเก้าก็คือหนึ่งครับหนึ่งคูณสองเท่ากับ สองนะครับ ก็ได้ตัวเดิมนะครับ สอง สอง ห้า ได้ตัวเดิมเลยครับสองห้า เก้า ศูนย์นะครับ ครับสองห้าเก้าศูนย์โอ้โหเวลาหมดไปเยอะเลยครับก็วิเคราะห์ไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ สองห้าเก้าศูนย์ เรามาคำนวณด้วยกันครับว่า มันจะเป็นแบบที่ผมว่าไหมหรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็จะได้ชี้แนะกันด้วยนะครับเพราะว่ามัน บางที นั่งงงในโรงหวยอยู่คนเดียวก็มีครับ ไม่รู้ใครจะจับยังไงครับแล้วแต่ มองดูนะครับ แล้วแต่มองนะครับ เอาครับ สูตรที่เจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ด เวลาไปเยอะแล้วครับตอนนี้ เพิ่มสองหนึ่งสองครับ เพิ่มสองหนึ่งสองครับ เอาครับ ใช้รางวัลที่หนึ่งครับ ร้อยสิบหน่วยบวกกันนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็สามคงที่นะครับ ก็นี่ครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบครับบวกเก้าอีกทีเป็นสิบเก้าครับ สิบเก้าบวกสามครับเป็นยี่ ยี่สิบสองครับ ก็วางเลยครับยี่สิบสองนะครับ เพิ่มสองหนึ่งสองครับ อันนี้ก็เพิ่มสองครับตัวแรกสองก็เป็น สี่นะครับ หนึ่งก็เป็นห้านะครับ ตัวสุดท้ายก็เพิ่มสองครับ ก็เป็นเจ็ดนะครับ สวยมากเลยครับนี่เลขเจ็ด อ่าครับสูตรสุดท้ายของเราครับผมก็ได้สองสี่ห้าเจ็ด สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับ กระดาษนี้เราจะใช้ให้เต็มนะครับเราจะคำนวณไปด้วยกัน เลยนะครับว่าจะ ได้ตัวไหนนะครับ ครับท่านผู้ชมมองเห็นเลขอะไรครับผม โอ้โห เลข ผมมองเห็นครับเลขห้านะครับเลขห้านี่เพิ่งเพิ่งคำนวณครั้งแรกไปด้วยกันนะครับนี่ครับ ยังไม่ทันคำนวณเลยครับ เลขห้านะครับเลขห้า ต่อมาก็ มันมองเห็นอะไร สี่มาสองอ๋อสองครับสอง อ่าครับเลขสองครับ สองโอ้โหสองก็สี่ตัวนะครับ อันนี้ห้าตัว เอาครับทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตั้งไว้เลยครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ครับ นี่คือสูตรนะครับ ลืมไปครับว่าตัวนี้ต้องขีดนะครับ เอาครับ มาคำนวณ คำนวณเลยครับคราวนี้ เอาครับสามสี่ห้าแปดครับสูตรแรกสามสี่ห้าแปดจะขีดจะขีดแต้มไว้ครับ สามสี่ห้าแปด ครับขีดไหมครับสาม สี่ ห้า แปดนะครับ ต่อมานะครับ สองห้าหกแปดครับ สองอ่าครับสอง ห้า หก แปดนะครับ ต่อมาครับ สองสามเก้าศูนย์ สอง สาม เก้า ศูนย์ ต่อมาครับ สูตรที่สี่ครับเก้าสองห้าเจ็ด เก้า สอง ห้าเจ็ดนะครับ ต่อมาครับ สามห้าเจ็ดศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ต่อมาครับสองห้าเก้าศูนย์ ต่อมาครับสอง ห้าได้ห้าแล้วครับ นี่ เก้า ศูนย์นะครับ ต่อมาครับตัวสุดท้ายครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด สองก็ได้ห้านะครับห้าโห สอง สี่ ห้าโหห้าอันดับหนึ่งครับผม ห้า เจ็ด อ้าวครับผม ก็ได้มาแล้ว เลขห้าชัดเจนที่สุดนะครับ อันดับสองก็เลขสองครับผม หกแต้มสองแต้มมาแน่นอนครับเลขห้างวดนี้ครับผม ได้พระเอกครับเลขห้านะครับ อ่าครับสองครับขีดไปแค่สองตัวนะครับเพราะว่าเด่นที่สุดนอกนั้นก็ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้าโอ้โหจะมาห้าสองหรือเปล่าครับวันนี้ ก็มารับชมนะครับว่าเป็นไง ถ้ามองจากตัวเลขครับผมจะแบ่งเอาช่วงนี้อีกนะครับ ช่วงนี้ก็จะ นี่ครับช่วงนี้ก็จะ จับคู่ได้ดีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มาเหมือนกันนะครับแล้วแต่ช่วงแล้วแต่โอกาสนะครับ ก็เป็นเลขวิ่งครับแต่ว่าเข้ามา ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เมื่อวันแรกเวลาหมดไปเยอะนะครับผมวันนี้ก็ ให้คร่าวๆให้ดูคร่าวๆครับว่าเลขไหนมาแรงนะครับผม ก็ยังไม่จับคู่ให้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม นะครับแค่ให้แค่มองก่อนนะครับ โอ้โหห้าสองครับห้าสองห้าเจ็ด ห้าเก้า ก็มาเยอะเลยนะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเลขอะไรครับผมชัดเจนที่สุดเยอะที่สุดนะครับ คอมเมนต์มาครับชอบเลขไหนครับผม เลขห้าเลยครับห้ามาแน่นอนนะครับงวดนี้ ห้านะครับ ผมจะ ผมว่าเลขห้ามานะครับห้ามา ไม่รู้จะมาล่างหรือมาบนนะครับแต่ห้าต้องมาแน่นอน เพราะว่าเลขเราชี้เข้าไปที่เลขห้าและเลขสองครับห้ากับสองครับผม วันนี้ก็วิเคราะห์แค่นี้ครับผมจะตัดคลิปให้ไวๆนะครับใน ชุดนี้ครับเพราะว่าเวลาเยอะมากเลยครับ ถ้าช่วงไหนตัดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเพิ่มความเร็วนะครับผม ก็พรุ่งนี้มาวิเคราะห์ไปด้วยกันอีกครั้งครับว่า ผมจะ ทำสูตรล่างให้ดูครับว่ามันสูตรเก่าที่เข้าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ